ถึงเวลาอินเดียพร้อมประกาศศักดาความเป็นมหาอำนาจด้านการทหารอันดับ 4 ของโลก หลังเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 เข้าประจำการในกองทัพ แต่เป็นลำแรกที่อินเดียต่อขึ้นมาด้วยตนเอง ท้าชนกับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ที่เพิ่งเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพ และเป็นเรือที่จีนออกแบบสร้างขึ้นมาเองเช่นกัน ซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบใช้งานจริงทางทะเล รอเข้าประจำการ ทางนี้อินเดียกำลังถึงจุดโฟกัสสำคัญ ที่ไม่ต้องการเป็นแค่เบี้ยให้ใครเดิน แต่กำลังจะแสดงแสนยานุภาพให้โลกได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญอย่างจีนและปากีสถาน อย่างไรก็ตาม อินเดียก็เชื่อมสัมพันธ์สองขั้วอำนาจ ส่งทหารเข้าร่วมฝึกวอสต็อกกับรัสเซีย จีนและพันธมิตร ท่ามกลางความกังวลของสหรัฐ ถึงท่าทีและจุดยืนของอินเดียที่แปรเปลี่ยนไป ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ เรือ INS วิกรานตั้งชื่อเป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าทรงพลัง หรือกล้าหาญ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 ของอินเดีย หลังอินเดียซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรก INS วิกรมทิตยา ที่ต่อขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียต และอินเดียซื้อมาเข้าประจำการในปี 2547 เพื่อคุ้มครองมหาสมุทรอินเดีย และอ่าวเบงกอล โดยเรือบรรทุกเครื่องบินวิกรานต่อขึ้นเองในอินเดียลำแรกเพิ่มศักยภาพการต่อเรือในประเทศ และเพิ่มเขี้ยวเล็บตอบโต้คู่แข่งอย่างจีนที่มีกองเรือยิ่งใหญ่กว่า และเติบโตขึ้นในภูมิภาค โดยเรือลำใหม่ของอินเดียลำนี้มีความยาว 262 เมตร ระวางขับน้ำ 47,400 ตัน บรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 1,600 คน มีฝูงบินรบ 30 ลำ รวมทั้งเครื่องบินรบขับไล่ และเฮลิคอปเตอร์ ถือเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดที่สร้างขึ้นในประเทศและออกประจำการในกองทัพเรือเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2515 เป็นครั้งแรก โดยเรือบรรทุกเครื่องบินวิกรานใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในอินเดียประมาณ 75% แต่การต่อเรือต้องล่าช้าออกไป 6 ปี ทำให้ราคาสูงขึ้นกว่า 6 เท่า คิดเป็นมูลค่าเรือลำนี้ประมาณ 90,000 ล้านบาท พร้อมปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบภายในช่วงปลายปี 2516 หลังจากผ่านการทดสอบให้เครื่องบินรบมิก 29 ที่ผลิตในรัสเซียและอินเดียซื้อมาลงจอด อย่างไรก็ตาม อินเดียมีแผนที่จะนำฝูงบินรบลำใหม่หลายสิบลำ ลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่นี้ ซึ่งกำลังพิจารณาเครื่องบินรบขับไล่ ลาฟาเอล M ของฝรั่งเศส และ FA-18 Block 3 Super Hornet ของค่ายโบอิ้งสหรัฐ ทั้งนี้ช่วงไม่ถึง 10 ปีที่ผ่านมา จีนขยายอำนาจทางทหารเข้ามาในมหาสมุทรอินเดีย ทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก และพื้นที่อื่นๆ หรือแม้แต่การส่งเรือสำรวจและเรือรบมาที่ท่าเรือของจีนที่สร้างไว้ในประเทศศรีลังกา สร้างความกังวลให้กับอินเดีย แม้จีนจะอ้างเป็นเรือที่ใช้ในการวิจัย แต่เชื่อว่าเป็นเรือสอดแนม ที่อินเดียเกรงว่าจะมาสำรวจภูมิภาค ขณะที่กองทัพเรืออินเดียเองก็ให้ความสำคัญกับสมรภูมิอินโดแปซิฟิกเช่นกัน โดยในปี 2514 ได้ส่งเรือรบ 4 ลำไปในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ของอินโดแปซิฟิก เพื่อเข้าร่วมซ้อมรบกับกลุ่ม QUAD ประกอบไปด้วยอินเดีย สหรัฐ ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดีย ย้ำว่าความกังวลด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย ถูกมองข้ามมานาน อินเดียจึงเพิ่มงบประมาณให้กับกองทัพเรือ เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บ ซึ่งอินเดียเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลก ที่มีโครงการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นของตนเอง ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกถึงความสำเร็จครั้งสำคัญ อีกทั้งเป็นความพยายามของรัฐบาลในการป้องกันประเทศแบบพึ่งพาตนเอง ทั้งนี้น่านน้ำอันกว้างใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิกทวีความรุนแรง เพราะพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับเพื่อนบ้าน รวมถึงไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ แต่ละฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนพิพาททั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากมีน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติใต้ท้องทะเลเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่า ปัจจุบันกองทัพเรือของจีนมีเรือรบทั้งสิ้น 355 ลำ รวมถึงเรือดำน้ำ และคาดว่าจะเพิ่มเป็น 420 ลำ ภายในปี 2518 และ 460 ลำ ในปี 2573 ส่วนกองทัพเรืออินเดียมีเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำ เรือพิฆาต 10 ลำ เรือรบ 12 ลำ และเรือลาดตระเวน 20 ลำ นอกจากนี้กองทัพเรือจีนยังมีเรือบรรทุกเครื่องบิน 2 ลำ และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จีนได้เปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ซึ่งเชื่อว่าใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้าในการลงจอดเหมือนกับกองทัพสหรัฐที่ใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ ขณะที่เรือบรรทุกเครื่องบินรบของอินเดียยังใช้ระบบทางลาดสกีจัมป์เพื่อส่งอากาศยานขึ้นบิน แต่มีรายงานว่ากองทัพอินเดียกำลังพิจารณาต่อเรือบรรทุกเครื่องบินเองลำที่ 2 อยู่ในขั้นของการวางแนวคิด คาดว่าเรือลำใหม่นี้จะมีน้ำหนักกว่า 65,000 ตัน เทียบเท่ากับเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth ของอังกฤษ และเรือบรรทุกเครื่องบินซานตงของจีน อีกหนึ่งคู่ปรับตลอดกาลของอินเดียคือปากีสถาน ซึ่งต่างประกาศตัวเป็นมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์ในภูมิภาคเอเชียใต้ และทำสงครามครั้งใหญ่กันมาแล้วถึง 3 ครั้ง โดยการสู้รบครั้งแรกเกิดขึ้นภายในเวลาไม่นาน หลังได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรเมื่อปี 2490 ตามมาด้วยสงครามในปี 2508 และ 2514 ตลอด 75 ปีที่ผ่านมาที่อินเดียและปากีสถานได้รับเอกราช มีการขับเคี่ยวกันอย่างหนักในทุกด้าน หนึ่งในการแข่งขันอันหนักหน่วง คือการพัฒนานิวเคลียร์ ต่างฝ่ายต่างทดสอบระเบิดนิวเคลียร์มาแล้วคนละ1ครั้ง โดยอินเดียทดสอบระเบิดนิวเคลียร์เมื่อเดือนพฤษภาคม 2517 สร้างประวัติศาสตร์เป็นชาติแรกที่ไม่ใช่สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC ที่ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของปากีสถานเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี 2541 ปัจจุบันรัฐบาลนิวเดลีมีหัวรบนิวเคลียร์สะสมอยู่ประมาณ 110 หัวรบ แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีมากกว่านั้น และอินเดียกำลังเร่งพัฒนาศักยภาพในการผลิตเพื่อเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ชนิดนี้ให้มากขึ้น หลังทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งแรกเมื่อ 48 ปีที่ผ่านมา ขณะที่นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียยืนยันแผนยุทธศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ของอินเดีย คือเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และรักษาความมั่นคงของชาติ ด้านจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ของปากีสถานเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ภายในทศวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ทางการเมือง และการทหารของรัฐบาลปากีสถาน เพื่อใช้ต่อกรกับปรปักษ์ตลอดกาล นั่นคืออินเดีย แม้นโยบายของรัฐบาลอิสลามบัดในภาพรวม ไม่เคยมีกรอบชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์ แต่เจ้าที่ระดับสูงของรัฐบาลหลายคน กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องมีไว้เพื่อป้องกันประเทศ ล่าสุดอินเดียกับปากีสถานกำลังมีประเด็นที่ไม่พอใจ หลังวันที่ 23 สิงหาคม 2515 กองทัพอากาศอินเดียด่วนสรุปเหตุการณ์ที่เจ้าที่เผลอเลอยิงขีปนาวุธบรามอสเข้าใส่ปากีสถานโดยไม่ตั้งใจ โดยการไล่ออกเจ้าที่ 3 ราย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม 2515 เคราะห์ดีที่ในเหตุการณ์นั้นไม่ก่อให้เกิดความสูญเสียขึ้น แต่ปากีสถานมองว่าอินเดียตัดบทสรุปแบบยังไร้ความรับผิดชอบ ขณะที่การซ้อมรบวอสต็อกถูกจัดขึ้นในพื้นที่ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย โดยจีน อินเดีย ลาว มองโกเลีย นิการากัว ซีเรีย และประเทศอดีตสหภาพโซเวียต เข้าร่วมการซ้อมรบดังกล่าว มีกำลังพลเข้าร่วมกว่า 50,000 นาย รวมถึงเครื่องบินรบ 140 ลำ เรือรบ 60 ลำ และอาวุธยุทโธปกรณ์อีกจำนวนมาก หนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ คือการซ้อมรบทางทะเลของกองทัพเรือรัสเซียและจีน ในพื้นที่หมู่เกาะพิพาทกับญี่ปุ่น ซึ่งอินเดียปฏิเสธที่จะส่งเรือรบเข้าร่วมในการฝึกด้วย เนื่องจากไม่ต้องการมีปัญหากับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรกลุ่มควอดด้วยเช่นเดียวกัน ด้านคารินชองปีแอร์ โฆษกประจำทำเนียบขาวออกแถลงการณ์ระบุว่า สหรัฐกังวลเกี่ยวกับการที่อินเดียมีส่วนร่วมกับการซ้อมรบครั้งใหญ่ของรัสเซีย ภายใต้รหัสการฝึกวอสต็อก ระหว่างวันที่ 1-7 กันยายน 2515 เนื่องจากการซ้อมรบดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่รัสเซียกำลังทำสงครามกับยูเครน อย่างไรก็ตามชองปีแอร์เน้นย้ำว่าประเทศที่เข้าร่วมการซ้อมรบดังกล่าว ต่างตัดสินใจด้วยตนเอง และสหรัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้ ทั้งนี้รายงานรัฐสภาสหรัฐเผยแพร่เมื่อเดือนตุลาคม 2514 ระบุว่ากองทัพอินเดียจะไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากปราศจากยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย และอินเดียจะต้องพึ่งพาระบบอาวุธของรัสเซียต่อไปในระยะใกล้และระยะกลาง อย่างไรก็ตามอินเดียมีมูลค่าการซื้ออาวุธจากฝรั่งเศส สหรัฐเพิ่มมากขึ้น 2 เท่าในปี 2514 เมื่อเทียบกับปี 2560 โดยอินเดียซื้อเครื่องบินรบลาฟาน เครื่องบินรบมิราจ และเรือดำน้ำสกอร์เปียนจากฝรั่งเศส โดยในช่วงการเยือนฝรั่งเศสครั้งล่าสุดของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ทั้งสองชาติได้ตกลงเพิ่มเติมในความร่วมมือด้านเทคโนโลยีล้ำสมัยทางทหาร นอกจากนี้ อินเดียยังหันไปจับมือกับอิสราเอลในเรื่องความมั่นคงและเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทันสมัยต่างๆ อาทิอุปกรณ์โดรน ระบบเตือนภัยทางอากาศ ระบบป้องกันภัยโจมตีจากขีปนาวุธ อาวุธนำวิถี ขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ทางด้านการทหารระหว่างอินเดียและสหรัฐแน่นแฟ้นขึ้น โดยมีมูลค่าการค้าอาวุธยุทโธปกรณ์ระหว่างกันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล เครื่องบิน 430 รวมถึงขีปนาวุธและโดรน ทั้งนี้อินเดียถือเป็นหนึ่งในผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลก และมีความสัมพันธ์ด้านกลาโหมที่ใกล้ชิดกับอดีตสหภาพโซเวียตมาอย่างยาวนานเช่นกัน นี่คือทุกปฏิกิริยาของอินเดียที่กำลังขอก้าวขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเป้าหมายอีก 25 ปี จะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ที่สำคัญ อินเดียกำลังจะก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก แซงหน้าจีนในอีก 4 ปีข้างหน้า ซึ่งข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติพบว่าในปี 2518 ประชากรของจีนและอินเดียจะเท่ากันที่ 1,430 ล้านคน ก่อนที่อินเดียจะแซงหน้าจีนในปี 2519 โดยประชากร 1,440 ล้านคน ส่วนจีนจะยังคงมีประชากรอยู่ที่ 1,430 ล้านคน ทั้งหมดนี้คือก้าวย่างสำคัญของอินเดีย ชาติมหาอำนาจทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคง